มาดูการเพาะเชื้อน้ำไขสันหลังในเด็กกันค่ะ เคสนี้เป็นเด็กแรกเกิดเลยนะคะเนี่ยมีอาการไข้สูง
คือเคสนี้เนี่ย
งอแงผิดปกติ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีอาการชักร่วมด้วยค่ะหมอเลยเจาะน้ำไขสันหลังส่งมาเพาะเชื้อดูการติดเชื้อของระบบประสาทส่วนกลางมาถึงแลบเนี่ยเราก็จะลงอาหาร
ค่ะ เพื่อ ส่ง
สาม อย่างด้วยกันก็คืออะไรคะทุกคน
นั่น
จานอาหารสีแดงเนี่ยก็คือ cheese blood agar ค่ะ สีน้ำตาลก็คือ chocolate agar สุดท้ายสีชมพูคือ
และ
MacConkey agar ค่ะอาหารเหล่านี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าน้ำไขสันหลังมีเชื้ออยู่เชื้อแบคทีเรียก็จะขึ้นในอาหารเหล่านี้ค่ะ
เชื้อ
แต่เคสนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่าไม่มีการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะทำให้อาจสงสัยได้ว่าหรือจะเป็นการติดเชื้อไวรัสการตรวจเชื้อไวรัสเนี่ยก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ ซึ่ง
ไม่ใช่เพาะเชื้อแบบนี้คนอาจสงสัยค่ะว่าทำไมต้องเจาะน้ำไขสันหลังในเด็กสำคัญมากๆเลยนะคะเด็กมีอาการไข้สูงงอแงผิดปกติมีอาการซึมไม่ดูดนมหายใจเร็ว
หลาย ค่ะ ติ หาย
หรือมีอาการชักถ้ามีการติดเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสติดเชื้ออาจลุกลามเร็วให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้เพราะว่าเด็กโดยเฉพาะเด็กทารกเนี่ยยังมีระบบภูมิคุ้มกันที่ยังไม่สมบูรณ์พอเชื้อโรคมันลุกลามเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยยังไม่แข็งแรงแล้วต่อสู้กับเชื้อโรคไม่ค่อยได้ต้องเจาะน้ำไขสันหลังนำไปตรวจหาสาเหตุของโรคให้ได้ไวที่สุดค่ะแบบนี้เนี่ยสงสารเด็กน้อยเหมือนกันนะคะ
ชัก การ ทำ เพราะว่า ค่ะ เลย ค่ะ
เพราะการเจาะน้ำไขสันหลังเนี่ยโหไม่ได้เจาะง่ายๆเหมือนเจาะเลือดเนาะลูกๆบ้านไหนเคยโดนเจาะน้ำไขสันหลังบ้างไหมคะ